ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ หรือศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านตอนที่ แปดสิบเอ็ด และ แปดสิบสอง ในค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งทุ่มเอายังและหก สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีมาไวหน่อยวันนี้ ได้ กับ <coughs> ยอดยาเกล็ดยาในการดูแลสุขภาพ เราจะรู้คุณค่ายาไทยมรดกไทย ก็ต่อเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะรู้คุณค่า คนที่ดูแลเราต่อเมื่อเราได้สูญเสีย บุคคลนั้นไปเช่นเดียวกันหากว่าเราไม่ให้การ สนใจในการดูแลสุขภาพและก็สมบัติชาติภูมิปัญญาชาติเกี่ยวกับสมุนไพรไทยแล้ว เวลายามเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไม่สามารถที่จะหยิบสมุนไพรไทยในครัวเรือนออกมาใช้ได้ ในค่ำคืนนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ให้เกียรติรับฟัง เพจไลฟ์สดทางวัดในตอนที่ แปดสิบเอ็ด ในค่ำคืนนี้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไต ไตวายแต่ไม่ใช่ตายไวนะโยมถ้าตายไวนี้พระได้สวดไวนะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไต ยอดยาบำรุงไตในค่ำคืนนี้ ไม่ว่าชาวบ้านหรือแพทย์แผนไทยหรือว่าคลินิกหรือชาวบ้านที่รับชมรับฟังอยู่ก็สามารถจดเอาไปใช้เกิดประโยชน์ได้เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยคือหนึ่ง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไต คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเท้าบวมท้องบวม อันนี้เขาเรียกว่าจะช่วยลดอาการ บวมน้ำนะบวมน้ำถ้าเรียกอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่ามาร มารน้ำสี่ชนิดมารหินสี่ชนิดมารโลหิตสี่ชนิดและมารพิเศษก็คือมารสมุฏฐานอีกสองชนิดแต่ถ้าเราพูดไปญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้หนึ่งสิ่งที่เราจะต้องเตรียม บางทีญาติพี่น้องเรามีปัญหาเรื่องไตกินยาสมุนกินยาหลวงมาแล้วกินจนโครงคร่อกินจนบวมกินจนหมอบอกว่าป้าป้าต้องฟอกไตแล้วนะป้าจ้องตอก เจาะพุงเอาน้ำออกแล้วนะลองดูเราคนไทยอย่าให้เป็นเมืองขึ้นกับยาฝรั่งนะจ๊ะสิ่งที่หาได้ในครัวเรือนในชุมชนของเรา อันที่หนึ่งรางจืด รางจืดเนี่ยมันมีชนิดเถาและชนิดต้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่ใช้วันนี้ก็คือ รางจืดชนิดเถาเครือดอกสีม่วงอ่อน ใช้ใบสดก็ได้ใบแห้งก็ได้น้ำหนักก็คือสองบาทหรือบาทหนึ่งก็สิบห้ากรัมสองบาทก็สามสิบกรัม สดก็ได้แห้งก็ได้โยมที่อยู่ทางบ้านจดแล้วก็จำทำไว้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามท่านดูแล้วก็แชร์ด้วยเพื่อเป็นสร้างบุญสร้างกุศลเอาเองนะจ๊ะไม่ได้ออกมาขายยาแต่ออกมาขายภูมิปัญญาให้โยมได้เอาไปใช้หนึ่ง ใบ รางจืดหนักสองบาทแห้งก็ได้สดก็ได้อันที่สอง หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกายเป็นยา ตัวที่สองประกอบไปด้วยหนุมานประสานกายหนักสองบาทแห้งก็ได้สดก็ได้สามารถที่จะจัดหามาชั่งน้ำหนักถ้าไม่มีที่ชั่งน้ำหนัก หรือจดแล้วก็ไปซื้อตามร้านค้าสมุนไพรที่อยู่ทั่วประเทศอันที่สองก็คือหนุมานประสานกายอันที่สาม ลูกใต้ใบมีสองชนิดตัวผู้หรือตัวเมียตัวตุ๊ดไม่มีนะ เลือกเอาจะเอาแบบไหนก็ได้ทั้งห้าถอนมาล้างให้สะอาด ชั่งน้ำหนักให้ได้สองบาทอันนี้อันที่สามลูกใต้ใบนะจ๊ะลูกใต้ใบ จ้าวิริยะอย่าเจริญพรวิริยะจดไว้ด้วยนะอย่าดูอย่างเดียวใครอยู่ทางบ้านดูอย่างเดียวไม่ได้จดไว้ใช้เป็นประโยชน์อันที่สอง หญ้าหนวดแมวหรือหญ้าหนวดแคท หนวดแมวพยับหมอกกับพยับเมฆเป็นของคู่กันพยับหมอก พยับหมอกนี่จะเป็นดอกสีม่วงม่วงอ่อนๆนะแต่เขาไม่ใช้ใช้ตัวนี้ใช้พยับเมฆหรือภาษาท้องถิ่นเขาเรียกว่าหญ้าหนวดแมวหนักสองบาทสดก็ได้แห้งก็ได้นะจดไว้ตัวยาที่สี่ ตัวยาที่ห้า หญ้านี้มีชื่อว่าม่านพระอินทร์หญ้าดอกคิวหรือสามคิวแล้วแต่ชื่อท้องถิ่นเขาเรียกชื่อราชการเขาเรียกว่าหญ้าดอกขาวหรือม่านพระอินทร์ สดก็ได้แห้งก็ได้เป็นวัชพืชที่อยู่ตามข้างบ้านข้างสวนตามสวนเรือกสวนไร่นามีอยู่ทั่วประเทศถ้าไม่รู้จักก็ search เข้าไปหาใน Google นะจ๊ะหรือไม่เข้าใจก็ถาม แพทย์แผนไทยอยู่ใกล้บ้านของท่านถ้าแพทย์แผนไทยไม่รู้จักก็อาตมาก็จนปัญญาแล้วแหละนะหนักสองบาททุกอย่างสมุนไพร รวมทั้งหมดห้าอย่าง หนักอย่างละสองบาท ขั้นตอนต่อไปเกลือหม้อสแตนเลส เติมน้ำทั้งหมดหกลิตรนะจ๊ะเติมน้ำหกลิตรต้มให้เหลือสามลิตรหกเอาสามไม่ใช่หกสามนะโยม ต้มน้ำหกลิตรให้เหลือสามลิตร เมื่อครบแล้วให้กรองเอากากยาออกไว้แต่น้ำ แล้วกากยาไปเทโคนต้นไม้ จะช่วยบรรเทาอาการดังต่อไปนี้คือหนึ่งมีปัญหาเรื่องไตบำรุงไต สอง ขับปัสสาวะช่วยในเรื่องของหมวกกรวยไตท่อปัสสาวะดีขึ้นอันที่สามลดอาการบวม เวลาคนมีปัญหาเรื่องไตไตไม่ทำงานไตมีหน้าที่ยังไงที่ไม่ทำงานแล้วเท้ามันบวมพอเท้ามันบวมพอกดแล้วมันก็ยุบลงไปไปหาหมอหมอบอกว่าป้าป้าต้องฟอกไตแล้วนะป้าไม่ไหวแล้วนะไตระยะสุดท้ายแล้วนะจ๊ะจะช่วยลดอาการบวมน้ำถ้าภาษา ใน คัมภีร์เนี่ยเขาเรียกว่ามารหรือในคัมภีร์มัจจุราชารวิเชียรเขาเรียกว่ามาร มารในที่นี้เราไม่ขออธิบายเดี๋ยวโยมมึนพอมึนแล้วงงพองงแล้วก็มึนนะโอเคแค่นี้นี่คือตอนที่แปดสิบเอ็ดยอดยา ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่แปดสิบเอ็ดประกอบไปด้วยยาห้าชนิดนะใครจดไม่ทันสามร้อยยี่สิบสามท่านแล้วก็แชร์ไปด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากเจริญพรนะจ๊ะทบทวนให้ด้วยเดี๋ยวทบให้แน่แน่นอนนะจ๊ะอย่ารีบอย่ารุบรุบทำให้ทันนะจ๊ะโยมแหม อันที่หนึ่งนะจ๊ะนี่อันที่สอง อันที่สองนี่สำคัญนะเป็นเกล็ดยาเนี่ยที่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครแต่จะเปิดเผยให้ทราบ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแผลเน่าเปื่อยแผลผุพองเป็นหนองแผลทับกดแผลกดทับ สามารถทำน้ำมันนี้เรียกเนื้อ เรียกเนื้อและเรียกแผลเน่าเปื่อยได้ชะงักนักแลคนที่มีปัญหาเรื่องแผลเบาหวาน แผลสดมีดบาดนิ้วน้องมีดบาดน้องพี่พี่น้องหรืออะไรก็ตามแผลสดแผลเน่าเปื่อยง่ายๆสรุปง่ายๆว่าคนที่มีปัญหาเรื่องแผลเน่าสด แล้วก็ตะลิ่งพัง ตะลิ่งพังหมายความว่ามันเป็นเนื้อเน่าเนี่ยมันหลุดไปนะไม่ใช่ตะลิ่งพังที่ริมคลองหรือริมสระนะอย่าเข้าใจผิดอย่างนั้นไม่ใช่ว่าวันนี้ตะลิ่งข้างบ้านพังแล้วเคี่ยวน้ำมันไปโปะอย่างนั้นไม่ใช่นะโยมอย่าเข้าใจผิดอย่างนั้น สำคัญประการ ที่หนึ่งก็คืออาจารย์โยม นี่กระทะทองเหลืองนะจ๊ะ เราถ้าไม่มีกระทะทองเหลืองก็ให้ใช้กระทะทั่วไปก็ได้ ห้ามใช้กระทะที่มันทะลุนะจ๊ะเพราะว่าทำแล้วน้ำมันมันออกหมดนะเตรียมกระทะไว้ ถ้าไม่มีกระทะแบบนี้ก็กระทะที่อยู่ในครัวก็ได้ ประการที่สองใช้น้ำมันมะพร้าวสกัด ร้อน ก็ได้สกัดเย็นก็ได้ตั้งใจฟังให้ดีนะโยมช้าๆนะเพราะว่ารับอาตมารับประกันไว้ไว้ว่ายอดยานี้เนี่ยไม่มี ในสารบบของคัมภีร์ทั้งหมดที่เราศึกษาเราเรียนมาแต่เป็นยอดยาที่หลวงปู่ได้ใช้ ในการรักษาแผลเน่าเปื่อยเรียกเนื้อ นะ เมื่อได้น้ำมันเกลี่ยไม่พร้อมน้ำมันสกัดร้อนก็ได้สกัดเย็นก็ได้สองลิตรนะจ๊ะสองลิตรนะนั่งก่อนสามร้อยหกสิบท่าน นั่งก่อนเสร็จแล้วอ๋อขอโทษคุยแล้ว น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อน สองลิตรใส่ในกระทะ ให้ไฟอุ่นๆประมาณไม่ถึงห้าสิบองศานะไล่ไปจากสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบห้าสิบองศา เมื่อตั้งไฟอุ่นๆเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือหนึ่งนะจ๊ะอ่าผักเสี้ยนผีสด จำมาเลยนะโยมเอาแต่ใบกับดอกผักเสี้ยนผีสด ผักเสี้ยนผีสดซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศทั่วประเทศไทยถ้าไม่รู้จักก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วปล่อยมันเน่าเหลือแต่กระดูกก็แล้วกันเนี่ย เอาผักเสี้ยนทั้งใบทั้งดอกอ่อนๆหนึ่งกิโลกรัม ไปทอดในน้ำมัน น้ำมันที่กำลังเดือดอุ่นๆอยู่นะทอดในน้ำมันผักเสี้ยนหนึ่งอันที่สอง อันอ้อยตาลหวานลิ้นก็สิ้นซากแต่ที่นี่ก็คือขมิ้นอ้อย ขมิ้นอ้อยสดหนึ่งกิโลลงไปทอดตามลงไป อันที่สองขมิ้นอ้อยสด หัวใหญ่ๆนะขมิ้นมันมีหลายชนิดอันที่สองอันที่สามหัวไพลไพลสดไพลเหลืองนั่นแหละโลสี่สิบบาทนั่นนะโยมหนึ่งกิโล เอาไปทอดแล้วก็เมื่อมันกรอบแล้วก็ตักขึ้นมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะได้สามอย่างสมุนไพรแค่สามอย่าง ทอดเสร็จเรียบร้อยเมื่อกรอบแล้วก็ช้อนกับกัดช้อนอย่าเอามือไปช้อนนะโยมนะเหลือแต่กระดูกเลยเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนเห็นแล้วอยากลองของว่ามันเรียกเนื้อได้ยังไหมจุ่มลงไปเหลือแต่กระดูกอย่างนั้นอย่าทำ หลังจากเมื่อเราทอดสมุนไพรจนเป็นสีใบหูกวางแล้วถ้าไม่รู้จักใบหูกวางไปสวนสัตว์ตัดใบหูกวางมาใบหนึ่งไว้ข้างกระทะจะได้ดูเป็นตัวอย่างนะ ก็ช้อน ใช้ที่ทอดที่ตักก๋วยเตี๋ยวอะที่มันเป็นตะแกรงเหล็กๆลวดๆอย่างนั้นตักขึ้นมาให้น้ำมันสะเด็ดเรียบร้อย <coughs> ยกน้ำมันจากกระทะลงมา ปิดแก๊สให้เรียบร้อยนะเปลืองแก๊ส ช่วยประหยัดด้วยแก๊สมันแพงหลังจากนั้น เมื่อได้ น้ำมันที่ใสสะอาดเสร็จเรียบร้อยให้ใช้พิมเสน จำไม่ดีนะโยมใช้พิมเสนหนักสิบห้ากรัม กวนลงไป กวนลงไปเสร็จเรียบร้อย เมื่อได้น้ำมันที่สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยให้จุดธูปจุดเทียนสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็ออกชื่อครูหมอยา แล้วก็บอกว่าจะเอาไปใช้เวลาไปใช้สมมุติว่าผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องแผลกดทับแผลเน่าเปื่อยก็บอกว่าเอาไปรักษาแผลกดทับถ้าผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องแผลสดแผล ผู้พองใช้ได้ถ้าแผลสดนี่วันเดียวแผลติดทันทีแต่ถ้าติดนี่ติดอะไรเนี่ยไม่หายนะไปเคลียร์กันเอง เก็บใส่ภาชนะไว้ ประโยชน์ของมันมากมายนี่เขาเรียกว่าน้ำมันเรียกเนื้อแต่สมัยโบราณเขาใช้กับน้ำมันมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวที่มันงอกนะเขาเคี่ยวกับน้ำมะพร้าวที่มันงอกแต่สมัยนี้มันง่ายเกินไปมันง่ายเกินไปใช่ไหมนะ เสร็จเรียบร้อย เราก็เก็บใส่ภาชนะไว้ หนึ่งสามารถ รักษาแผลสดแผลมีดบาดสองแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก สามแผลผู้พองเป็นหนองเน่าแผลกดทับแผลเบาหวานได้นะจ๊ะให้ใช้ควบคู่กับน้ำยาชาแผลคือ ใช้เปลือกมังคุดตำให้ละเอียดหนึ่งทะหนึ่งขีดผสมกับน้ำหนึ่งลิตรต้ม สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องแผลเน่าเปื่อย นะสำหรับคนที่มีแผลปัญหาเน่าเปื่อยก็ต้องใช้ควบคู่กับนะ น้ำต้มเปลือกมังคุดเปลือกมังคุดตำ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 ให้ละเอียดแล้วก็ต้มกับน้ำหนึ่งลิตรเมื่อเดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำไว้ใช้น้ำชำระ แผลที่สำหรับแผล เน่าเปื่อยแผลเบาหวานแผลกดทับเอาน้ำที่เราต้มเนี่ยน้ำน้ำมังคุดเนี่ยไปชำระแผลแล้วก็ใช้น้ำมันใส่เช้าเที่ยงเย็นประมาณสักสิบห้าวันแผลที่กดทับเน่าเปื่อยก็จะแห้งหลังจากนั้นก็ไปตักบาตรข้าวหนึ่งถ้วยกล้วยหนึ่งหวีนะจ๊ะโยมสำหรับ คนที่เป็นแผลกดทับแผลเน่าเปื่อยให้ใช้ควบคู่กับน้ำเปลือกมังคุดส่วนแผลทั่วไปไม่เป็นอะไรไม่ต้องใช้ สองอย่างแล้วนะจ๊ะ ต้องทวนอีกไหมโยมอนันต์มณีนวลจ้าผมแฟนผมเป็นโรคไตครับใช้ยาอะไรอ้าวโยมแล้วเพิ่งบอกเมื่อตะกี้โยมมาไม่ทันหรือไม่ทันมา ก็กลับไปดูย้อนใหม่ได้เลยซ้ำแช้งหมูอ้วนโอ้จ้าขนตกมาที่บ้าน ทวนทวนถ้าใครไม่ทันนะจ๊ะ คืนนี้เราเมื่อเราบอกยาทั้งหมดครบหนึ่งร้อยตอนเราก็จะจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มตอนนี้เหลืออีกประมาณไม่ถึงยี่สิบตอนแล้วเราก็จะไปคุยกับโรงพิมพ์ว่าโรงพิมพ์เขาเอาเล่มเท่าไหร่เราจะพิมพ์ให้อย่างสวยงามถ้าโรงพิมพ์บอกว่าเล่มสามร้อยใครอยากได้ก็สามร้อยบาทโอนไปคุยกันที่โรงพิมพ์จบไม่ต้องผ่านอาจารย์โอเคนะคะเข้าใจโอเคตามนี้ไม่ดื้อ นะจ๊ะ ทวนทวน ยอดยาตอนที่แปดสิบเอ็ดว่าด้วย ยาบำรุงไตขับปัสสาวะลดอาการบวมน้ำสมุนไพรมีทั้งหมดห้าชนิด หนึ่งใช้ใบรางจืดสดก็ได้แห้งก็ได้หนักสองบาท อันที่สองหนุมานประสานกาย สดก็ได้แห้งก็ได้หนักสองบาท อันที่สามลูกใต้ใบสดก็ได้แห้งก็ได้หนักสองบาท อันที่สี่หญ้าหนวดแมวสดก็ได้แห้งก็ได้หนักสองบาท อันที่ห้าหญ้าดอกขาวหรือหญ้าม่านพระอินทร์หรือหญ้าดอกคิวหรือสามคิวก็แล้วแต่ตองท้องถิ่นท้องที่ที่เราเขาเรียกกัน ให้ใช้หนักสองบาทเมื่อได้ตัวยาทั้งหมดห้าชนิดให้นำไปในหม้อสเตนเลสเติมน้ำลงไปหกลิตรต้องไม่เหลือสามลิตร วิธีรับประทานลืมบอกเมื่อกี้วิธีรับประทานให้รับประทาน ก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้วกาแฟหรือห้าสิบซีซีก่อนอาหารเย็นห้า ห้าสิบซีซีหรือหนึ่งแก้วกาแฟน้ำที่เหลือให้อุ่นวันละหนึ่งครั้ง ประมาณ ไม่ทันหมดหม้อหรอกโยมอาการที่บวมน้ำที่มีปัญหาเรื่องไตก็จะเริ่มดีขึ้น ข้อห้าม ของหมักดองและเส้นหมี่ทุกชนิดของหมักดองและเส้นหมี่ทุกชนิดห้ามรับประทานสำหรับคนมีปัญหาเรื่องไต หมวกกรวยไตปัสสาวะและอาการบวมน้ำนะจ๊ะเข้าใจแล้วนะใครไม่ทันมั่ง
เริ่มเป็นโรคไตใช้ได้ไหมครับ
เริ่มเป็นโรคไตใช้ได้โยมไมเกรนไมเกรนก็บอกไปแล้วนะจ๊ะแจ่มใสแจ่มใสบอกไปแล้ว อ่าครับผมอยากครับสมศักดิ์นกแก้วโอ้มีหลายตัวไหมนกแก้วอ่ะแชร์ด้วยใครดูแล้วต้องแชร์นะจ๊ะ สร้างบุญเอาเอง เริ่มเป็นโรคไตจดไปเลยโยมจักริดบุญประเสริฐจดไปให้เรียบร้อยถ้าไม่เข้าใจโทรมาฝากข้อความมา คนไทยต้องใช้ยาไทยอย่าไปเป็นขี้ข้ากว่ารังนะโยมช่วยกันถ้าโยมไม่ช่วยกันแล้วเขาจะมาช่วยพวกเรา เกร็ดยานี้เป็นของคนไทยทั่วประเทศไม่ว่าใครที่ชมอยู่หรือที่มาย้อนชมทีหลังก็ให้ จดไว้แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวดูแลคนในชุมชนแล้วก็เผยแผ่ให้เป็นธรรมทานให้เครดิตเขานะจ๊ะ โอเคน้ำมันใส่แผลลดปริมาณลงได้ไหมครับ น้ำมันใส่แผลลดปริมาณลงได้ไหมไม่ได้โยมเหตุผลเพราะว่าทำแล้วก็แจกให้คนอื่นบ้างนะโยม เอออย่าขี้เหนียวนะ กัญญาลักษณ์อ่า จำปาเทศดูไม่ทันไม่ทันก็ย้อนนะคะน้ำมันใส่แผล จดไม่ทันบุญหนุนอาจารย์ตลกนักฟังค่ะไอ้ยะไม่ใช่ตลกนะคะตลกก็ตายไปแล้วเมื่อเผาไปเมื่อวานคืนนี้อะไรนะชื่ออะไรนะ ระเบิดตายไปแล้วอ๋อระเบิดอาจารย์ หนักสองบาทกี่กรัมค่ะโอ้ยแพทย์แผนไทยเปล่าเนี่ย หนักสองบาทบาทหนึ่งสิบห้ากรัม เออหนึ่งหนึ่งเออหนึ่งบาทเท่ากับสิบห้ากรัมสองบาทสามสิบกรัมนะจ๊ะ อ่าจองหนึ่งเล่มจองยังไงยังไม่ได้พิมพ์ทีพี่สาวเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายหมอบอกว่าอยู่ได้แค่อีกสี่เดือนกินยาอะไรเมื่อคืนตอนที่แปดสิบไปดูเลยโยมยามะเร็งตับเมื่อคืน กลับไปดูนะจ๊ะเจ็บข้อมือต้องกินอะไรคะตัดข้อมือออกเออไม่ใช่ เจ็บข้อมือ เจ็บข้อมือต้องดูก่อนว่าเกิดอุบัติเหตุหรือไม่มีปัญหาเรื่องพังผืดข้อน้ำมันไขข้อแห้งหรือว่าเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อเรียบหรือกล้ามเนื้อลายต้องดูก่อนนะจ๊ะ <laughs> พอบอกว่าตัดข้อมือทิ้งโยมหัวเราะเลยพูดผิดโยมขออภัย <laughs> นะ มีคำถามอีกไหมถ้าไม่มีคำถามก็มีสาระธรรมนะจ๊ะคืนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นความสุข มีคุณค่าต่อเมื่อเราเจอความทุกข์ ถ้าเราเจอความทุกข์แล้วเราจะนึกถึงความสุขตอนนั้นแหละเราจะเห็นคุณค่าของความสุข เราจะเห็นคุณค่าของทรัพย์สมบัติต่อเมื่อเราตกทุกข์ได้ยาก เราจะเห็นคุณค่าข้าวปลาอาหารตอนที่เราอดอยาก เราจะเห็นคุณค่าเพื่อนมิตรสหายตอนที่เราตกทุกข์ได้ยากและเราจะเห็นคุณค่าสมบัติชาติตอนที่เรานอนปังงาบปังงาบอยู่บนเตียงแล้วว่าไม่ไหวแล้วกูตายแน่ฉันตายแน่นั่นแหละได้เห็นคุณค่าของยาไทยเพราะฉะนั้นไม่ได้บังคับให้โยมใช้ยาแต่อยากให้โยมรักษาไว้ซึ่งภูมิปัญญาของชาติซึ่งเป็นมรดกของคนไทยทั้งประเทศ เราเนี่ยมีของดีแต่โยมไม่รู้จักใช้ โยมกินยาหลวงหรือกินยาอะไรก็ตามลองดูที่ว่ายาไทยมันมีความแตกต่างยังไงข้อดีข้อเสียก็บอกไปแล้วมียาดีมีหมอดีมีคนไข้ดีแต่การใช้ไม่ถูกต้องมันก็ไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นต้องครบทั้งองค์ประกอบทั้งสี่อย่างยาดีหมอดีคนไข้ปฏิบัติตัวดีแล้วก็วิธีการใช้ที่ถูกต้องรับรองหาย แต่ถ้ามีของดีแล้วหมอไม่ได้เรื่อง อย่างนี้ต้องลบออ่างออกนะจ๊ะโยมไปใส่อะไรก็ใส่เอาเองนะจ๊ะ เอา จักริดบุญประเสริฐว่าไงมีคำถามอะไรจบแล้วนะจ๊ะ พบกัน ลมที่ปวดตามเส้นเอ็นจะมียาไหมต้องดูก่อนอารุณเผือกคชเสนลมนอกเส้นลมในเส้นลมนอกเส้น ก็ไปไล่ดูก่อนปวดในแบบไหน กัญญาลักษณ์พิมพ์เสนหนักสิบห้ากรัมใส่ยาตอนตอนร้อนหรือตอนเย็น เมื่อทำน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วกรองแล้วให้ใส่พิมพ์เสนหนักสิบห้ากรัมนะจ๊ะขอบคุณมากแม่มดรากรีอ๋อหนูว่าแม่มดกัญชา ไม่มีคำถามจบนะคะมาไวไปไวเราใช้เวลาครึ่งชั่วโมงใครดูแล้วก็แชร์ด้วยนะจ๊ะท้ายที่สุดนี้ ใช่ค่ะหลวงพี่พูดขำตลกดีการรักษาคนได้บุญสาธุ แหม พรชนก ชนัดดาจากไหนเนี่ยขอบคุณมากเลย มีเรื่องประชาสัมพันธ์นะจ๊ะสองเรื่องน้ำมันขัดมอนเจ็ดวาระที่ประชาสัมพันธ์ไปคนที่ฝากชื่อแล้วที่ตกหล่นยังไม่ได้รับให้ฝากชื่อในบล็อกข้อความไลฟ์ได้นะจ๊ะส่วนน้ำมันรักษาโรคหนังศีรษะชนะตุเส้นผมที่ยังตกหล่นอยู่ก็ให้ฝากชื่อไว้ คนใหม่ไม่รับนะจ๊ะหมดเคี่ยวไม่ทัน โยมเขาโทรมาบอกไลน์มาบอกเลยว่าใช้ดีมากเลยผมที่เอ่อที่คันๆที่ร่วงๆเนี่ยมันนุ่ม นะนี่ก็คือทีนี้โยมก็ทำเองไม่ต้องอาศัยคนอื่นแล้วทำขายแล้วเออไม่ใช่ทำแจกนะจ๊ะที่บ้านเขาเองทำเป็นสินค้าโอท็อปนะจ๊ะจดไม่ทันมาลิพลเผา ปวดเข่าครับปวดเข่าก็ง่ายๆบอกไปแล้วพลูกินมา หรือหัวขาหัวขิงก็ได้ตามเมาเลือกเอา ถ้าตอบทั้งคืนคืนนี้สว่างแน่ไม่ต้องคุยกันนะจ๊ะ คืนพรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบสามเอาเรื่องอะไรดีเสนอมายามีเยอะแยะหมด ฮะ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีข้อเสนอแนะพระอาจารย์ยามาลิ พลเผา ถ้าไม่มีข้อเสนอแนะก็ทวนทวนถ้าไม่ทันก็ทวนแล้วถ้าดูไม่ทันก็กดเข้าไปย้อนดูนะคะ โอเคขอบคุณมากเลยเอาท้ายที่สุดนี้ก็ขอ เอ่อฝากสมบัติของชาติไว้ให้กับทุกคนช่วยดูแลช่วยสานต่ออย่าให้มันสูญหายในยุคของเราช่วยเผยแผ่ให้เป็น ทานให้แก่คนอื่นแล้วก็บอกถึงข้อดีข้อเสียบอกว่าอันนี้เป็นสมบัติของคนไทยแล้วไม่ได้หวงแล้วก็เอาใช้เกิดประโยชน์ <coughs> ทั้งหมดทั้งสิ้น มึน มึนหัวกินยาอะไรหายค่ะ อยากได้ยาใส่ผมไม่ได้แล้วนะคะเขาปิดแล้วมึนหัว มึนหัว โยม <coughs> รู้ว่าโยมมีอาการยังไงมึนหัวมันมีหลายสาเหตุลมลมขึ้นเบื้องสูง บางทีมีปัญหาเรื่องความดันเบาหวานไขมันทั้งหมดเนี่ยก็มีปัญหาก็เพราะลมลมขึ้นเบื้องสูงอุดทางหรืออาโทไม่รู้ต้องดูอาการก่อนนะจ๊ะอยากได้ยาพรุ่งนี้เอาขับลมนะคะท่านจันยาวันเพ็ญ ไขมัน ไขมันทำไปแล้ว เบาหวานก็ทำไปแล้ว กระเพาะอาหารกระเพาะเอาง่ายๆบอกไปแล้ว เอาไส้กล้วยปั่นวันละหนึ่งแก้วกาแฟกินตอนท้องว่างไส้กล้วยปั่นเอาแต่น้ำไม่ต้องผสมอื่นกินทุกวันเจ็ดวัน กระเพาะอาหารหายหายไปจากกระพุงเลยเอาไม่ใช่หายจากแผลเป็นอะไรทั้งหมดเลย จะได้อีก ฮะฮะ ว่าไงอีกคะถ้าไม่มีแล้วก็รับพรนะคะ พระอาจารย์ยาพื้นบ้านเราควรจดลิขสิทธิ์ได้ไหมเป็นสมบัติของชาตินะคะไม่ต้องจดทุกคนเป็นเจ้าของ นะจ๊ะถ้าขวารังมันเอาไปก็เบิร์ดกะโหลกมาเลยนะคะ ไม่ต้องจดโยมมันเป็นสมบัติของคนไทยตาเริ่มมองไม่เห็นแล้วครับพระอาจารย์แม่มดรากรีเป็นอะไรล่ะตาอายุเท่าไหร่แล้วตามองไม่เห็นยาเหรอ มือหัวข้อมือข้อเท้าชา ไปปรึกษาหมอแพทย์แผนไทยที่อยู่ใกล้บ้านนะคะอยู่จังหวัดไหนล่ะทิติรัตน์กากาสุรสิทธิ์โอเคนะคะ รับพรรับพรที่อยู่ทางบ้านนะจ๊ะ ปวดตามข้อมือข้อเท้าทานยาอะไรครับเอาง่ายๆโยมปวดตามข้อเอานะตอบท้ายขิงขออภัยปวดตามข้อนะคะเอาตะเอาตะไคร้ตะไคร้ที่เขาแกงนั่นแหละหั่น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 หยิบมาหนึ่งกำมือ นะจ๊ะแล้วใส่หม้อสแตนเลสไว้สองใบเตยอาสยามสองกำมือ รู้จักใบเตยอาสยามไหมสองกำมือหั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่หม้อเติมน้ำสองลิตรต้มสามสิบนาทีให้เดือดนะจ๊ะคนที่ปวดข้อมาตะเกีย หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยเมื่อครบสามสิบนาทีกรองแต่น้ำไว้รับประทานเช้าแก้วกาแฟจำไว้เลยว่ายาสมุนไพรไทยกินก่อนอาหาร ครั้งละแก้วกาแฟห้าสิบซีซีเช้าเย็นก่อนอาหารน้ำที่เหลือก็อุ่นปวดข้อนะคะปวดข้อเข่าปวดข้อเท้า แต่ปวดใจรักษาไม่ได้นะจ๊ะต้องไปเคลียร์กันเอง อ้าว อาจารย์หนูอยากได้ยาใส่ผม เออหมดแล้วนะจ๊ะโยมยาใส่ผมหมดแล้วเดี๋ยวค่อยกวนกันใหม่นะจ๊ะทำเองสูตรก็ให้ไปแล้ว ขอบคุณมากไม่ดื้อนะคะ ได้แล้วนะยาปวดตามข้อเอาก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ให้ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์หรือศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่แปดสิบเอ็ดและแปดสิบสองในค่ำคืนวันอังคารที่ยี่สิบสาม อ๋อยี่สิบสอง กันยายนสองพันห้าร้อยสิบสาม หนึ่งทุ่มถึงทุ่มสามสิบตอนนี้เหลืออีกสิบนาทีฝากคำถามท้ายคำถามนะจ๊ะ ก็ยาถึงแล้วดวงแก้วขอบคุณค่ะ ขอให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงมียาไหมครับกล้ามเนื้อส่วนไหนอ่อนแรง กล้ามเนื้อส่วนไหนอ่อนแรงต้องถามก่อนทิพย์มณีบัว นะโทรมาสอบถามนะจ๊ะกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นมาตั้งแต่ในพุงหรือเป็นมานอกพุง ต้องดูก่อนนะจ๊ะดูสมุฏฐานของผู้ป่วยก่อนนะคะ โอเคค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะจ๊ะมีความก้าวหน้าในชีวิตประจำวันช่วยกันอนุรักษ์สมบัติชาติสมบัติไทยอย่าให้สูญหายทำคัมภีร์ที่มีที่ไม่มีชีวิตให้มันมีชีวิตให้เดินไปทั่วประเทศให้เมืองไทยเราประเทศไทยเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าให้เป็นเมืองขึ้นกับของฝรั่งนะคะเจริญพรทุกท่านนะคะเจริญพรค่ะ